คันนี้นะครับ Isuzu Mu-X 3.0 ขับ 4 ปี 15 สีน้ำตาลนะครับ แต่งเท่ๆนะครับ แบบนี้มาแล้วนะครับ ล้อแม็กขอบ 20 นะครับผมกรอบชุดไฟหน้านะครับ ด้านข้างตกแต่งมาสวยงามแบบนี้นะครับ สีน้ำตาลหายากแบบนี้ ด้านในมาพร้อมหน้าจอ Navigator Air Auto นะครับ เบาะสภาพใหม่ๆ สีเบจตึงๆ แน่นๆ นะครับผม ใครหาคันนี้อยู่แบบนี้อยู่นะครับ คันนี้ดูให้จบนะครับ มีทีเด็ด สวัสดีครับ ผมบอยเพชรยนต์ครับผมคลิปนี้นะครับผมเอารถครอบครัวนะครับ ราคานะครับถือว่าไม่แรงนะครับ แล้วก็มาพร้อมชุดแต่งรอบคันนะครับ สีน้ำตาลแบบนี้หายากด้วยนะครับ คันนี้เป็นตัว Isuzu นะครับ Mu-X 3.0 นะครับได้ขับ 4 ด้วยนะครับ ปี 15 นะครับคันนี้จัดเต็มพร้อมชุดแต่งรอบคันนะครับ ราคาเพียง 695,000 บาทเท่านั้นนะครับ มาพร้อมล้อแม็กเท่ๆแบบนี้นะครับ เจ้าของเดิมเปลี่ยนให้เรียบร้อยนะครับ สภาพสวยๆนะครับ เดี๋ยวมาเรามารับชมรายละเอียดพร้อมกันเลยแล้วกันนะครับ มาดูด้านหน้ากันก่อนนะครับ ด้านหน้าของเขาไฟหน้าได้เป็นแบบโปรเจคเตอร์นะครับผมนะครับโคมใสๆนะครับผมแล้วก็มีตัวครอบไฟนะครับ สีดำนะครับ สภาพเท่ๆหล่อๆแบบนี้ให้แล้วนะครับ กระจังหน้าโครเมียมนะครับ นี่เป็นตัว Isuzu นะครับ โดดเด่นอยู่แล้วสำหรับตัวกระจังหน้าของแบรนด์ Isuzu เขานะครับ สำหรับด้านหน้าด้านล่างนะครับ มาพร้อมกับตัวไฟตัดหมอกแล้วก็ตัวไฟ daylight ให้เรียบร้อยนะครับ พร้อมฝาครอบนะครับ เนี่ยครับมีการตกแต่งสเกิร์ตให้รอบคันเลยนะครับเท่ๆนะครับ สีนี้นะครับเป็นสีน้ำตาลนะครับ หายากด้วยนะครับ นานๆมาที่สำหรับสีนี้นะครับ ใครถูกโฉลกกับสีนี้อยู่ หรือว่ากำลังมองหาอยู่นะครับ คันนี้ไม่อยากให้พลาดกันนะครับ เตรียมสันนะครับ ตัวรถนะครับ คมชัดนะครับ ด้านหน้าสภาพใสๆเลยนะครับ เดี๋ยวครับมาดูด้านข้างกันต่อนะครับ ด้านข้างเขานะครับ ขอบชิดๆดังนี้ เราการันตีอยู่แล้วนะครับรถที่บริษัทเพชรยนต์นะครับ ไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำกลับไปกอไม้มาแน่นอนนะครับ ด้วยมาตรฐานของเพชรยนต์นะครับ นี่ครับด้านข้างให้ดูก่อนนะครับ ชุดแต่งเท่ๆรอบคันเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูตัวล้อแม็กกันก่อนนะครับ แม็กอันนี้ได้เป็นแม็กขอบ 20 ไปนะครับ เป็นสี two-tone ตัดเงานะครับ ที่เจ้าของเดิมนะครับ มีการเปลี่ยนให้นะครับ ตัวยางได้เป็นปี 2021 นะครับ สภาพดอกยางนะครับ ยังเหลือๆนะครับ ลุยๆเลยนะครับ ไว้ใช้ขับเคลื่อน4ล้อนะครับ เดินทางนะครับ ได้ทุกที่ทั่วประเทศแน่นอนนะครับสำหรับคันนี้นะครับ ด้วยตัวเครื่องยนต์ 3,000 นะครับ แล้วก็ตัวขับ 4 นะครับ ไปไหนไปกันเลยสำหรับคันนี้นะครับ ด้านข้างเขานี่ครับชุดแต่งนะครับนี่แต่งมาให้เท่ๆหมดแล้วนะครับ ไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับ มือจับประตูก็ใส่นะครับที่กันรอยนะครับ นี่สีดำนะครับ ก็จะออกเป็นสีดำนะครับ ตัดสีน้ำตาลนะครับ เท่ๆนะครับสำหรับตัวฝาครอบกระจกมองข้างของเขานะครับ ก็จะได้เป็นแบบโครเมียมนะครับ ผมมาพร้อมไฟเลี้ยวนะครับคันนี้ก็มีการติดฟิล์มนะครับ แล้วก็คิ้วกันสาดนะครับ ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมใช้งานเลยคันนี้ก็ไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มแล้วนะครับ สำหรับภายในของเขานะครับ เดี๋ยวผมให้ดูกันเลยนะครับ นี่ครับกุญแจก็จะได้เป็นกุญแจรีโมทแบบนี้นะครับสามารถปลดล็อกรถตรงนี้ได้เลยนะครับมา เข้าไปชมรายละเอียดนะครับ ด้านในของเขานะครับได้เป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้านะครับเป็นเบาะสีเบจนะครับสภาพใหม่ๆนะครับตึงๆแน่นๆนะครับเบาะตะเข็บเดินด้ายต่างๆสมบูรณ์นะครับเบาะไม่มีฉีกขาดนะครับใช้งานกันต่อยาวๆเลยนะครับ กระจกพับไฟฟ้าแล้วก็ปรับจากตรงนี้ได้เลยนะครับผมพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับผมรับสายวางสายนะครับที่ซ้ายมือได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ ขึ้นไปนะครับลองนั่งให้พี่ๆทุกคนนะครับได้รับชมกันเดี๋ยวมาสตาร์ทเครื่องดูกันนะครับ สำหรับตัว push start ของเขานะครับจะอยู่ตรงซ้ายมือตรงนี้นะครับ นี่ครับโอเคมา ดูเลขไมล์กันนะครับ โอเคมาแล้วไมล์นะวันที่ถ่ายอยู่ที่ 164,989 นะครับผมหน้าจอเครื่องเสียงเดิมๆโรงงานนะครับมาพร้อมระบบ Navigator นะครับมีระบบนำทางให้นะครับ ตัวแอร์ก็เป็นแบบดิจิตอลนะครับปรับอุณหภูมิแบบดิจิตอลนะครับแล้วก็ปรับออโต้ได้นะครับ ตัวเกียร์นะครับอัตโนมัตินะครับเป็น แบบ Tiptronic นะครับสามารถปัดเข้าหาตัวนะครับบวกลบตรงนี้ได้นะครับผม นะครับคอนโซลด้านหน้านะครับก็จะเป็นสีดำนะครับแผงแดชบอร์ดด้านบนนะครับ สีไม่ซีดไม่จางนะครับผม แผงกั้นประตูของเขาก็จะมีตกแต่งนะครับเป็นลวดลายไม้ตรงนี้นะครับมาให้แล้วก็มีวัสดุบุนุ่มนะครับผมก็ถือว่าหรูหราพอสมควรนะครับ ตัวขับ4นะครับปรับตรงนี้ได้เลยนะครับ มาเดี๋ยวผมขออนุญาตดับเครื่องไว้ก่อนนะครับ โอเคครับผมมาในส่วนของโครงสร้างนะครับน็อตซอกหรือประตูเดิมๆนะครับประตูไม่มีโดนถอดไปซ่อมทำสีมานะครับนี่ฝั่งนี้เช่นเดียวกันนะครับ จุดแปะสติกเกอร์ต่างๆของตัวรถนะครับก็ยังแน่สนิทนะครับไม่มีพวกรอยละอองสีใดๆนะครับพ่นทับเลยนะครับ คันนี้ใครหาอยู่นะครับกับตัว ขับ4นะครับแล้วก็นะครับเครื่องยนต์ 3,000 นะครับไม่อยากให้พลาดกันนะครับมองหาที่มาพร้อมชุดแต่งรอบคันแบบนี้นะครับคันนี้จัดเต็มให้เลยนะครับ มีพรมนะครับที่เดินตะเข็บด้ายสีแดงนะครับเจ้าของเดิมใจดีเปลี่ยนให้หมดนะครับ เบาะหนังนะครับสภาพสวยๆนะครับนั่งสบายๆนะครับมีที่พักแขนนะครับ ถ้ามีคนนั่ง3คนก็เอาขึ้นครับนั่ง3คนได้เลยนะครับ เพดานนะครับสะอาดสะอาดนะครับนี่มีจอกลางให้อีกนะครับนะ ใส่ครอบครัวนะครับใส่ครอบครัวนี่ต้องคันนี้เลยนะครับมีจอกลางนะครับให้ พ่อบ้านแอบซิ่งนะครับคันนี้นะครับชุดแต่งนะครับจอกลางให้เด็กๆนะครับ ผิวพรรณนะครับเหลี่ยมสันคมชัดนะครับด้านหลังนี่ครับผมแต่งมาเท่ๆแบบนี้นะครับโลโก้ทุกอย่างนะครับ ก็ยังครบอยู่ครบสมบูรณ์แต่งเท่ๆแบบนี้แต่ว่าก็ยังมีความเดิมที่ก็คือไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำกับไมค์กอไมค์มาแน่นอนนะครับผม โลโก้ทุกตัวอักษรนะครับก็อยู่ครบนะครับผมไฟเบรกด้านหลังนะครับมีที่ครอบไฟนะครับนี่เจ้าของเดิมใจดีนะครับแต่งมาให้หมดเลยนะครับไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเลยนะครับด้านบนได้เสาอากาศแบบครีบฉลามไปนะครับ นะครับดูด้านท้ายนะครับขับ4นะครับขับสัญลักษณ์ตัวขับ4นะครับเดี๋ยวผมเปิดนะครับมีกล้องมองหลังที่อยู่ด้านนี้นะครับ โอเค อันนี้ก็เป็นการพับเบาะให้ชมกันนะครับ สำหรับใครที่ถ้าเกิดไม่ได้เดินทางนั่งกันถึง 6-7 คนก็พับเบาะสามารถบรรทุกของได้นะครับก็เป็นแบบเรียบๆนะครับแล้วก็เขามีการติดพรมให้แล้วนะครับจากเจ้าของเดิมนะครับหรือว่าถ้ามีคนนั่งนะครับด้านหลังเขามีที่วางแก้วนะครับทั้งหมดนะครับผม2จุดนะครับผมมีที่วางของครบๆเลยนะครับ มาดูในส่วนของโครงสร้างบอดี้ด้านหลังนะครับเมนอาร์ตกลมคมชัดนะครับ หัวน็อตไม่มีถอดไม่มีขยับนะครับน็อตเดิมนะครับสีก็แนบสนิทกับตัวบอดี้รถนะครับเรียบเนียนแนบสนิทกันนะครับสีเดิมนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้เรา คัดมาแล้วนะครับต้องไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำมานะครับผมสนใจคันนี้นะครับทักเข้ามาปรึกษาหรือว่ามาลองขับกันได้เลยนะครับ บริษัทตั้งอยู่ที่เพชรยนต์นะครับผมอยู่ที่เสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพนะครับหรือว่าโทรเข้ามาปรึกษาผมก่อนได้เลยนะครับผมบอยเพชรยนต์นะครับที่เบอร์ 083-131-8826 นะครับผม สามารถติดต่อเข้ามาปรึกษาผมได้นะครับสามารถออกรถได้ทุกอาชีพนะครับมีไฟแนนซ์รองรับนะครับ นี่ครับตรงที่เติมน้ำมันนะครับฝาถังนะครับครอบสีดำนะครับเป็นสีเดียวกับตัวที่ครอบมือจับนะครับ นะครับมาดูโครงสร้างบอดี้ฝั่งนี้นะครับน็อตเดิมไม่มีขยับนะครับ หัวน็อตเกลี้ยงเก่านะครับ มาร์คสีแต้มสีนะครับซอกหรือประตูเดิมๆนะครับ คันนี้ก็ไว้ใจได้นะครับได้ไปไม่ผิดหวังนะครับ ราคา 699,000 บาทนะครับได้ตัว ขับ 4 แล้วก็เครื่องยนต์ 3,000 นะครับนะพละกำลังเหลือๆไปใช้งานนะครับ มาดูในส่วนของรายละเอียดนะครับด้านในห้องเครื่องกันต่อเลย มาครับมาดูห้องเครื่องกันนะครับเครื่องยนต์ดีเซลนะครับขนาด 3,000 นะครับ ถึงจะเป็นการแต่งรอบคันนะครับแต่ว่าคันนี้แต่งสวยนะครับแต่ว่าไม่ได้มีการทำเครื่องใดๆมาเครื่องก็อยู่ในสภาพเดิมๆแน่นๆนะครับใช้งานได้ปกตินะครับผมช่วงล่างแน่นหนึบอยู่แล้วนะครับตามสไตล์ของตัว Mu-X นะครับ ห้องเครื่องแห้งๆนะครับสะอาดสะอ้านแบบนี้เลยนะครับมาร์คสีแต้มสีต่างๆอยู่ครบสมบูรณ์ทุกจุดนะครับ จุดมาร์คสีแต้มสีนะครับ น็อตด้านแก้มนะครับแล้วก็น็อตที่ฝากระโปรงนะครับไม่เคยโดนถอดโดนแกะนะครับหรือว่านำไปซ่อมบำรุงนะครับใดๆนะครับ แผ่นกันความร้อนอยู่ในสภาพสมบูรณ์พร้อมใช้งานนะครับ จุดสติกเกอร์ต่างๆของตัวรถนะครับอยู่ครบทุกจุดนะครับแล้วก็ เรียบสนิทแนบกันนะครับไม่มีรอยละอองสีพ่นทับนะครับ น็อตเดิมไม่มีขยับนะครับน็อตด้านแก้มเช่นเดียวกันนะครับ คานด้านข้างนะครับตรงๆสวยๆมาดูในส่วนของแผ่นเพจตัวรถ นี่ครับแผ่นเพจตัวรถนะครับของตัวรถคันนี้ก็ยังอยู่นะครับ เมนอาร์ตกลมคมชัดนะครับรูกลมๆของตัวคานนะครับคมชัดนะครับ คานก็ไม่มีบิดไม่มีงอนะครับ ก็คือตรงนี้ไม่มีการโดนชนจากด้านข้างเข้ามาถึงตัวโครงสร้างตัวรถแน่นอนนะครับ ได้ไปคันนี้นะครับ รับประกันไม่ผิดหวังนะครับผมกับตัว Mu-X 3.0 นะครับปี 2015 ขับ 4 นะครับราคา 699,000 บาท สนใจติดต่อหาผมเลยครับผมบอยเพชรยนต์นะครับยินดีให้บริการนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก่อนจากกันนะครับรบกวนกดไลค์นะครับ แล้วก็กด Subscribe ไปด้วยนะครับ หากพี่ๆคนไหนนะครับ ชื่นชอบการรีวิวรถครอบครัวมือ2เกรด A นะครับ หรือว่ากำลังมองหากำลังสนใจออกรถอยู่นะครับ กดติดตามช่องไว้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมีมาอัปเดตให้รับชมกันเรื่อยๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ